แต่ก่อนน่ะเกลียดมากเลยคนที่มาขายประกันน่ะ
อันนี้เลย
รู้สึกว่าเป็นแบบเหมือนปรสิตที่แบบมาหลอกขายอะไรเงี้ย
อ่ะ เด็กๆเลยเด็กๆเลยคิดว่าคนขายประกันนะเหมือนแมงสาบเอาจริงๆโอ้โหอะไรวะจะมายัดเยียดขายประกันกูทำไมวะ
อ่ะบอกตรง เออ เออ
กูยังไม่อยากได้ร่างกายกูแข็งแรงกูยังไม่อยากมีประกันตอนนี้เออแต่พอเหมือนแบบเราถึงอายุจุดจุดหนึ่งอะมันทำให้เรารู้เลยเว้ยว่าแบบว่าเฮ้ยการที่เรามีประกันน่ะถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมามันคุ้มครองเรา
อ่ะ
เอาจริงๆมันก็ไม่มีใครอยากเป็นหรอกแต่ว่าพอเป็นแล้วอ่ะมันก็ควรที่จะอย่างน้อยมันก็จะมีอะไรที่มาชดเชยเราได้เพราะว่าหนึ่งเลยนะบางคนเป็นโควิดไม่มีเงินรักษา
อืม ถูก
ใช่
อ่าสองคือเป็นโควิดแล้วการงานรายได้หายหมด
ค่ะ
อ่า
อ่าฉะนั้นคือการที่เราซื้อประกันเนี่ยมันมีเงินแบบจ่ายจบอ่าอย่างสมมติให้เลยแสนหนึ่งอ่ะเราก็มีประกันหรืออย่างเช่น
ค่ะ
ใช่
ปุ๊บบางประกันบางตัวอย่างผมกับได้อย่างเงี้ยมันมีเงินชดเชย
ถูกต้อง
อืม
คือไอ้ที่ไปนอนนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยไม่มีไม่มีรายได้สักบาทเนี่ยกลายเป็นว่ามีประกันจ่ายอ่ะอ่ะสมมุติแล้วแต่ว่าวันละพันมั่งพันห้าสองพันแล้วแต่
อืม เขาบอกว่าประกัน
แบบ
TQM แน่ๆเลยใช่กำลังจะมาบอกนะคะทุกคน
อันนี้คือเรามาเรามาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย TQM เนี่ยเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนหับเนาะเป็นเหมือนหับที่รวบรวมประกันแบบเจ๋งๆทุกอย่างมาไว้รวมกันแล้วคุณไม่ต้องไป
เป็นเหมือนหับ
ใช่
เปิดแต่ละเว็บแต่ละเว็บแต่ละเว็บเลยคุณเข้ามาที่เว็บ TQM
จบเลย
คือสามารถเลือกได้เลย
วาวขึ้นขึ้นเว็บ TQM ให้กับทุกคนหน่อยทุกคนจะได้รู้ทุกคนเอางี้ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าจะซื้อประกันโควิดนะประกันโควิดเนี่ยคือบอกเลยว่าเบี้ยถูกมากแบบสี่เก้าเก้า แปดเก้าเก้า พันสองห้าสิบถ้ายังไม่เป็นนะรีบซื้อไว้หนึ่งปีจ่ายแค่หนึ่งครั้งถ้าเกิดติดขึ้นมานอกจากจะได้เบี้ยแล้วนะคะมันจะมีพวกแบบแพ็กเกจที่แบบสามารถพ่วงได้ด้วยให้คนรอบตัวให้คนในครอบครัวสามารถไปตรวจโควิดได้ฟรีอีก
อืม ไว้ที่ข้างล่าง อ่า อ่า
ดังนั้นทุกคน
อ่า
แล้ว
มันดีมากมันคุ้มมากแล้วมันควรจะมี
แล้วประกัน ประเด็นคืออะไรรู้ว่าประกันโควิดบางตัวแบบว่ามีประกันวัคซีนที่เราฉีดแล้วแพ้ด้วยนะอ่ะคืออนาคตเนี่ยทุกคนเราก็คงจะได้ฉีดวัคซีนกันทั้งทั้งทั่วประเทศเนี่ยแหละ
ใช่
ใช่
ฉะนั้นคือใครที่ยัง panic เขาก็จะมีวัคซีนที่เกี่ยวกับเรื่องแบบแพ้วัคซีนด้วย
อืม
เกิดเป็นอะไรเกิดเวียนหัวเกิดเข้าโรงพยาบาลอะไร
อ่า
อืม
มันก็มีประกัน กดลิงก์เข้าไปเลยปึ้ง
ทุกคนกดลิงก์เข้าไปเลยนะคะ
อ่า นี่ TQM
อืม
อ่านี่นี่นี่เลื่อนลงมาเลยนี่นี่นี่ต้องนี่ประกันไวรัสโคโรนานี่อ่ะ
อ่ะนั่นแหละ
ปึ๊บอ่ะเห็นไหมมันจะมีพวกแบบที่เป็น best seller ของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเห็นป่ะมีสามเก้าเก้า สี่เก้าเก้าเนี่ยห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้าอย่างเงี้ยมีแปดเก้าเก้าเออแต่ที่ที่เราอยากจะแนะนำนะสำหรับแบบที่เราดูมาแล้วว่ามันค่อนข้างคุ้มค่าสุดนะ
อืม
มีแบบสี่เก้า สี่เก้าเก้า
อ่า
แปดเก้าเก้า
ค่ะ
พันสองห้าสิบอ่าเดี๋ยว
อืม
อ่า
ผมอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรที่ผมดูมานะเด็ดๆเลยนะสี่เก้าเก้า
อืม
อ่า
สี่เก้าเก้าเนี่ยคือเราจ่ายเนี่ยแค่วันละประมาณบาทห้าแบบบาทกว่าบาท
บาทห้าสิบตังค์
สี่เก้าเก้าเลี้ยงผู้ชายไปหลายมื้อเลย
เออ
เออเนี่ยอีอาร์เนี่ยเลี้ยงผู้ชายไปแบบครึ่งหนึ่งของการเลี้ยงผู้ชายแต่ละมื้อ
เอาเอางี้ อด อดอดใจมื้อบุฟเฟ่สักมื้อหนึ่ง
เออ
อ่ะ
อ่าใช่
เอางี้เย็นเนี้ยจะไปกินบุฟเฟ่
อืม
ไม่กินดีกว่าซื้อประกันโควิด
เบรกไว้ก่อนไหม
อืม
อ่ะแบบเนี้ยสี่เก้าเก้าเจอจ่ายจบอ่ะ
อืม อ่า
คือเหมือนแบบพอสี่เก้าเก้าปุ๊บพอเราเป็นโควิดประกันจ่ายให้เลยแสนหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เด็ดเลยก็คือแปดเก้าเก้า
เออ
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้แปดเก้าเก้าตกวันละประมาณสองบาทกว่าอ่า
สองบาทกว่า
วันละสองบาทกว่าทุกคนเหมือนกินบุฟเฟ่ที่มันพรีเมียมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่
แทนที่เราจะไปกินบุฟเฟ่หมูกระทะทั่วไปเราเออเป็น
เพิ่มเนื้อวากิว
อ่า
เพิ่มเนื้อวากิวสักมื้อหนึ่งอ่ะแปดเก้าเก้า
ค่ะ
แปดเก้าเก้าเนี่ยคือเขาเนี่ยเจอเสร็จแล้วปุ๊บเขาให้เลยห้าหมื่น
อืม
อือหือ
อ่าและเขาอ่ะจะมีค่ารักษาพยาบาลให้อีกหกหมื่น
อืม
อ่ารวมกันเป็นแสนหนึ่ง
โอ
อ่า
้
อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบบว่าที่ผมแนะนำนะมันจะมีตัวที่เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทอ่าต่อปีนะ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทอันเนี้ยเขาเนี่ยจะไม่มีการจ่ายเงินให้เรา
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเขาอ่ะจะมีค่ารักษาพยาบาลให้ หนึ่งแสนบาทอยู่ในงบ
อืม
หนึ่งแสน บาทถ้าอย่างได้เนี่ยนอนโรงพยาบาลดีๆเลย
อ่า
แปดหมื่น
แปดหมื่น อ่ะคุ้มครองเลย
เป๊ะเลย
คุ้มครองเลยจ่ายค่าจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าดูแลค่านอนอะไรให้เลยสิบสี่วัน
ค่ะนอนอ่าฮะ
ใช่
แถมไอ้พันสองห้าสิบเนี่ยเขายังมีเงินชดเชยให้วันละ หนึ่งพัน บาท
หู
อ่า
โห
สูงสุดเนี่ยสามสิบวัน
ดี
อุ้ยสิบ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราอ่ะเป็นอ่าถ้าตามกฎหมายตอนนี้เขาจะให้อยู่โรงพยาบาลสิบสี่วัน
สิบสี่วัน
สิบสี่วัน
ก็เท่ากับว่าเราจะได้เงินเนี่ยชดเชยกลับมา หนึ่งหมื่นสี่พัน
ใช่สิบสี่วันก็ละ
อืม
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยอาการเราแย่
พันหมื่นสี่
อืม
ต้องบางคนบางคนต้องอยู่แบบสามอาทิตย์ยี่สิบวันกว่าจะหาย
อืม อือหือ
เขาก็จ่ายให้เลย สองหมื่น เพราะว่าเขาเขาจ่ายให้วันละพันแต่
อืม อืม
ค่ะ
สูงสุดเนี่ยไม่เกินสามสิบวัน
สามสิบวัน
ถ้าคุณอยู่จนเต็มแม็กซ์สามสิบวันเขาก็จ่ายให้เลย
อืม
สามหมื่น
สาม สามหมื่น
เอออันนี้เป็นเงินชดเชย
แต่ว่า TQM เนี่ยเขาจะมีประกันที่ครอบคลุมหลักล้านด้วยนะ
อ่าใช่ก็สามารถ
อันนั้นก็อันนี้คือไม่รู้อันนั้นไปหาแล้วได้แต่
สามารถเข้าไปดูได้อ่าแบบเขามีประกันเนี่ยเห็นป่ะคือ TQM อย่างที่บอกมันเป็นเหมือนกับอ่าถ้าเป็นเหมือนกับท่อเวลาเราท่องเที่ยวอ่ะเราก็จะเข้าพวกแบบ Booking Agoda อะไรอย่างเงี้ยอ่าซึ่งเขาจะรวมแบบโปรดีๆอะไรเด็ดๆมาให้เราหมดแล้วซึ่งเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะมีเหมือนแบบกรมธรรม์ของแบบอ่าประกันยี่ห้อต่างๆเต็มไปหมดเลย
ดังนั้นคืออยากให้ลูกเพจทุกท่านนะคะที่แบบ ที่แบบดูอยู่ตอนนี้แล้วก็ยังรู้สึกว่าการซื้อประกันให้กับตัวเองมันเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองหรือเป็นเรื่องที่แบบโอ้ยยังไม่เป็นยังไม่เจอยังไม่จ่ายยังไม่ได้หรอกเสียดายตังค์ลองเนี่ยฮะสี่เก้าเก้าเนี่ยกินข้าวได้กี่วัน อืมวันเดียวก็ได้ซ้ำเอาจริง บุฟเฟ่แค่มื้อเดียว
เออ เออ
ลองตัดบุฟเฟ่สักมื้อแล้วมาเซฟชีวิตตัวเอง